ครับ ตอนนี้ตัว พบลิงก์ของการตรวจสอบตัว เช็คสิทธิ์เยียวยานะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ผู้ประกันตนอิสระนะครับ ก็เดี๋ยวพี่หมอลองเข้าไปเช็คให้ดูครับ นะครับ เท่าที่ทราบมาก็คือเช็คได้จากตัวลิงก์นะครับ แต่ว่าลิงก์นั้นมันไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาจากตัวสำนักงานประกันสังคมนะครับ พี่หมอทำลิงก์ไว้แล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปหาให้ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ได้รับลิงก์มานะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับ ก็ มันมีหลายๆที่นะครับออกมานะครับ ก็ อันนี้อยู่ในเพจนะครับ ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เขาเขียนว่าม สามสิบเก้าเช็คสิทธิเยียวยาลองเช็คดูครับ ที่มายังไม่เป็นทางการ เราลองเข้าไปเช็คดูครับ พี่หมอก็กี้ก็เช็คแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า ได้นะครับ ก็กรอกเลขบัตรไปครับ พี่หมอลองกรอกเลขบัตรแบบ มั่วๆไปก่อนนะครับ เพราะว่ากรอกจริงกรอกไปแล้ว ครับพี่หมอก็อันนี้คือลองกรอกแบบว่ามั่วๆให้ดูนะครับ ว่าถ้าถ้าไม่ใช่มันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ สิบสามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ลองใส่ตัวนี้นะครับ ก็จะบอกว่าบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ นะครับ ก็ อันนี้ นะครับ ก็ลองใส่ดูนะครับ ว่าพี่หมอลองใส่ดูแบบมั่วๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ อันนี้ <laughs> ก็เขียนว่าไม่ได้รับสิทธิ์ครับ แต่ถ้าใส่ของพี่หมอเองเนี่ย มันก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ ตามภาพนี้นะครับ พี่หมอเป็นคน เป็น ตาม เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ที่พี่หมอแบบเช็คแล้วได้สิทธิ์นะครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นของพี่หมอเอง นี่นะครับ ก็พอเช็คแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเลขประจำตัวนี้ได้สิทธิ์นะครับ เนี่ย พี่หมอก็ ถ้าได้สิทธิ์แล้วอย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ การ <coughs> เข้าไปผูกพร้อมเพย์นะครับ นี่นะฮะ ก็พร้อมเพย์ก็จำเป็นนะครับสำหรับ ผู้ประกันตนนะครับ ที่ทางประกันสังคมประกาศมานะครับ ว่าจะจ่ายเยียวยา เพราะงั้นถ้าคนได้รับสิทธิ์แล้วก็ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ นี่นะฮะก็เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้นะครับ แล้วพี่หมอก็ผูกหลาย ๆ ที่ให้ดูนะครับ ก็มีทั้งแบบตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ พี่หมอก็ไปผูกมานะครับ อันนี้ นี่ฮะ
การลงทะเบียนนะครับ พร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน ด้วยการใช้ ตู้ เอ ที เอ็ม ฮะ
ก็ขอให้ทุกคนที่เป็นมาตรา สามสิบเก้า โชคดีครับ สวัสดีครับ